มีมุทิตาอยู่ในดวงจิต
พี่ทศพลครับอยากให้พูดถึง
ชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือ
ความผูกพันกับคุณแม่ที่เสียคุณแม่ไปครับ
บางคนเกิดมาโสภาผุดผ่อง
ว่าพี่ทศพลมีความรู้สึกยังไงที่ผูกพันกับคุณแม่ขนาด
รูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือ
ครับ ก็คุณแม่ เป็นแม่
รอสวยสักการชาวบ้านเรื่องลือ
ที่ คือแบบด้วยความที่ลำบาก
เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใคร
ทั้งหลาย นะครับแม่ผม
ยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญ
ลำบากมาก คุณพ่อตายคุณพ่อเสียตั้งแต่ผมแค่ประมาณ 10 ขวบกว่าๆ11 ขวบประมาณนี้
กุศลอุดหนุนให้หน้าตาสดใส
นะครับแล้วแม่ก็
ปฏิบัติพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจ
เลี้ยงลูกทั้งหมด 4 คนนะฮะเลี้ยงลูกคนเดียว นะครับ
ส่ง
เผาถ่าน
ผลบุญให้ใบหน้าโสภี
ตัดไม้ นะครับทำไร่ทำนาเลี้ยงลูกมาโดยตลอดลำบากมาก
แม่กลิ่นของลูกนี้ดียิ่งนัก
นะครับ ซึ่งก็เพราะว่าพ่อเสียตั้งแต่ลูกยังเล็กๆกันทั้งหมด4 คนแม่ก็
ท่านฟูมฟักรักลูกเต้าเฝ้าถนอม
เลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยว นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแม่มีความลำบากมีความลำบาก
เหลื่อมลิ้นยุงเลือดไรมิได้ตอม
อดทนเพื่อลูกเลี้ยงลูก
ทุกข์ก็พร้อมพ้นทุกข์ทุกประการ
ลำบากไม่ นะครับซึ่งเป็นคุณแม่ที่
นับเป็นบุญวาสนาพามาเกิด
แม่ นึกถึงเมื่อไรนึกภาพตอนที่ยังเล็กๆแล้วเห็นแต่ความลำบากของท่านนะครับ
สร้างฐานะ รำเริดเปิดรากฐาน
ซึ่ง ท่านก็เลี้ยงดูลูกมาพอลูกเริ่มโตเริ่มพอที่จะ
มีปัญญามีสติดำริการ
มีกำลังวังชาที่จะเลี้ยงดูตัวเอง
มีความคิดเชี่ยวชาญมีศีลธรรม
คุณแม่ ก็ ทำให้คุณแม่นั้นได้สบายใจไม่ลำบากมากในช่วงที่เริ่มเลี้ยงลูกแล้วตอนนี้ก็เข้าใจว่าแม่
ลูกได้พึ่งแม่กลิ่นมาตั้งแต่ต้น จึงผ่านพ้นเพศภัยไม่คลา